Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好又見到我電雞仔啦，又係出嚟食嘢嘅，วันนี้ก็จะมาออกมากินข้าวเด้อจ้า โอ้บ่าย2 โมงจ้าพี่น้องมากินเด้อจ้ามีโอ้ย วันนี้กับข้าวห้าอย่างด้วยกัน วันนี้กินห้าอย่างด้วยกันด้วยจ้า วันนี้มีส้มบักฮุง มีส้มตำมีหมูกรอบ มีหมูปิ้ง มีไก่ ไก่ทอด มีขนมจีนจ้า มาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องมา มากินแซ่บๆ Today I gonna have spicy papaya salad with the pork BBQ barbecue and the fried chicken here and the Chinese pork, Chinese gonna eat. มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าวันนี้กินมีส้มบักฮุงมีตำมะละกอปูตำปลาร้า มีไก่ทอด มีหมูปิ้ง แล้วก็มีหมูกรอบจ้า มากินนำกันจ้า วันนี้กับข้าวเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ จัดเต็มที่เลยจ้ะ หิวจัด เต็มที่เลยนะคะ วันนี้หิวจัดจ้ะวันนี้ หมูกรอบไปซื้อมาแซ่บๆ ตำบักหุ่ง ตามด้วยไก่ทอด แซ่บแซ่บ วันนี้กับข้าวห้าอย่าง วันนี้มีห้าอย่างด้วยกันนะ จะมองไม่เห็นด้วยจ้ะ หมูกรอบนะคะ หมูกรอบนะคะ หนังกรอบมากเลย ตามด้วยหมูปิ้ง หมูปิ้งนะคะ จัดเต็มเลยจ้ะ แซ่บหลาย วันนี้กับข้าวเยอะเลยวันเนี้ย กินคนเดียวห้าอย่าง จะเก็บไว้กินสองมื้อ เก็บไว้กินสองมื้อจ้ะ เก็บไว้กินตอนเย็นๆอีกมื้อนึง ก็กลางคืนไม่กินข้าวจ้ะ หมูปิ้ง อร่อยแซ่บนัว ส้มตำก็แซ่บแซ่บ มาเด้อแซ่บๆนำกัน โอ้ แซ่บ หมูกรอบ หมูกรอบฮ่องกงอร่อยที่หนึ่งจ้ะ เนื้อนุ่ม หนังกรอบ หมูกรอบไทยก็อร่อยนะ ฉันไม่ใช่ว่าจะยอเฉพาะฮ่องกงนะ หมูกรอบไทยก็อร่อยจ้ะ หมูกรอบไทยแล้วเขาเอาไปทอดใช่ไหมล่ะ แต่หมูกรอบฮ่องกงแล้วเขาเอาไปย่าง โอ้ยแซ่บ กินไม่หมดหมูกรอบจะไปผัดคะน้า จะไปผัดคะน้าเย็นนี้ มีหมูปิ้ง คนก็บอกว่ากินช้าๆหน่อยอะกินไวหลาย <laughs> ก็ติดกินไวจ้ะว่าทำอะไรเป็นคนที่ไวๆ我個人咧做嘢比較快，食嘢比較快啊，所以咧諗住自己會慢啲啊，食得慢啲，點知有一樣咁快。已經慢咗㗎啦。今日食咩嘢咧？咪介紹俾大家睇。木瓜沙律啦，燒肉啦，串燒豬肉啦，米線啦，仲有炸雞嘅，仲有炸雞，食好多嘢啊！今日啊，今日食好多嘢嘅。มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวแซ่บๆแต่วันนี้ จัดเต็มเลยนะคะวันนี้จัดเต็มจ้ะ I use by hand. Easy eat. ใช้มือกินจ้ะ I'm eat like a pig. <laughs> Eat like a pig. ใช้มือกินนะกินตะกาตะกาม ฝรั่งเขาบอกว่ากิน like a pig, eat like a pig.
ขนมจีนสามจับกินหมดแล้ว จับนี้แหละ กินหมดละ ยังเหลือขนมจีนอยู่จ้า เดี๋ยวจะเอาไว้กินตอนเย็นๆอีกมื้อนึง เก็บไปกินอีกมื้อนึงจ้า บ่กินหมดดอก ใส่น้ำส้มตำไปหน่อยนึง มา มาโซ้ยกันทีนี้มาโซ้ยกัน ไปนึ่งข้าวเหนียวจ้ะ หมูปิ้งมันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ หมูกรอบจะเอาไว้ผัดคะน้าจ้ะ พอดีซื้อคะน้ามาแล้ว ล้างแช่ไว้ในตู้เย็นแล้ว หั่นแล้วเรียบร้อย จะมาผัดคะน้าจ้ะ แล้วชิ้นอีกชิ้นหนึ่งจะมาผัดคะน้า หนังกรอบมาก ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจกบน้อยด้วยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า อยู่เป็นเพื่อนกันจ้ะพี่น้อง อยู่เป็นหมู่กันจ้า ข้อยย้านผีหลอก <laughs> เก็บส้มตำไว้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะกินต่อ จะกินเอาไว้ เก็บเอาไว้กินสัก 3-4 โมงนะ สัก 4-5 โมงนั่นแหละ ว่าตอนนี้ 2 โมง บ่าย 2 โมงแล้ว ก็ประมาณสัก 5 โมงเย็น 4-5 โมงเย็นนั่นแหละ จะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะว่ากลางคืนไม่กินข้าว วันนี้ก็กระเซอะกระเซิงหน่อยนะคะ ที่จริงแล้วไดร์ผมแล้วไดร์มันไม่เข้ารูปจ้ะ ไดร์ผมยาก แต่ก็สวยอยู่นะ <laughs> กินแค่นี้ก่อนจ้า กินขนมจีนหมดไปสามจับ <coughs> เดี๋ยวมีอะไรกิน มีไก่ทอด มีส้มตำ มีหมูปิ้ง ส่วนหมูกรอบเนี่ยจะเอาผัดคะน้า วันนี้พายุหมดไปแล้วนะจ๊ะ พายุเข้าทีแรกพายุเข้ามา 2 วัน แต่ทีนี้พายุหมดไปแล้วจ้ะ ไม่มีพายุแล้ว ทีนี้ลมหนาวก็มาแล้วทีเนี้ย อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้ะ คนแก่บางคนใส่เสื้อสามชั้นน่ะ แต่วันนี้อากาศเย็นๆจ้ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มจะเย็นๆแล้ว อันนี้ 19 องศาแล้วไงเนี่ยวันเนี้ย อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้า ก็จะเตรียมเอาเสื้อหน้าหนาวออกมาก่อนนะคะ เตรียมเสื้อหน้าหนาวออกมาก่อนจ้า เตรียมเอาเสื้อหน้าร้อนเข้าไปเก็บไว้ เอาเสื้อหน้าหนาวออกมาจ้ะ เดี๋ยวต้องมีจัดการบ้านช่องให้เรียบร้อย จัดการอะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยพักสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็กินต่อจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แค่นี้ละจ้า จอยกินนะตายครับ บ๊ายบาย